สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อสี่
หนึ่งเปโตรบทที่ห้า
หัวข้อ จงดูแลฝูงแกะ
จงดูแลฝูงแกะของพระเจ้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงตักเตือนบรรดาผู้อาวุโสในพวกท่าน ในฐานะที่ข้าพเจ้าก็เป็นทั้งผู้อาวุโส และเป็นพยานถึงความทุกข์ทรมานของพระคริสต์และเป็นหุ้นส่วนที่จะรับศักดิ์ศรีที่กำลังจะปรากฏ จงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางพวกท่าน โดยเอาใจใส่ดูแล ไม่ใช่ด้วยความฝืนใจ แต่ด้วยความเต็มใจ ตามพระประสงค์ของพระเจ้า ไม่ใช่ด้วยใจโลภในทรัพย์สิ่งของ แต่ด้วยใจกระตือรือร้น และไม่เป็นเหมือนผู้ใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มขีผู้ที่อยู่ในความดูแล แต่ให้เป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้น และเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาปรากฏ พวกท่านจะได้รับมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันร่วงโรย
ครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราวันนี้อีกครั้งหนึ่งพระองค์เจ้าข้าให้เราเห็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังตรัสกับเราเราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน วันนี้คุณลองมองพระคัมภีร์แบบเป็นโครงร่างสิครับ คุณเห็นไหมครับว่าจงอะไรบ้างครับอ่าดูอีกทีนึง จงอะไรครับจงเลี้ยงครับจงเลี้ยงแล้วก็จงอะไรครับ จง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 เป็นตัวอย่างนะอ่ามันอาจจะไม่มีจงนะครับแต่ว่าให้เป็นตัวอย่างนะครับ เอาละครับเรากลับมาที่ข้อความครับ คนเตือนเราครับบอกว่าเตือนผู้อาวุโสอ้าวรอดไปเราไม่อาวุโสใช่ไหมครับไม่ครับไม่ครับ เตือนทุกคนนะครับวันนี้โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่นะ ผู้เตือนคุณกำลังบอกคุณอย่างนี้ว่า พระคัมภีร์พระเจ้าเตือนผู้อาวุโสนะแล้วก็เตือนคุณด้วยนะครับให้เป็นพยานนะครับ ให้เป็นพยานถึงความทุกข์ทรมานพระเยซูคริสต์เป็นหุ้นส่วนนะครับและก็จะได้รับครับ เมื่อคุณเป็นพยานเมื่อคุณมีหุ้นส่วนคุณจะได้รับศักดิ์ศรีครับเราชอบรับศักดิ์ศรีใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่เอาคำพยานเราไม่เอาความทุกข์ใช่ไหมครับไม่ได้ครับ เตือนมาให้เรารับด้วยกันนะครับแล้วก็จงเลี้ยงครับ จงเลี้ยงฝูงแกะครับ แล้วก็เลี้ยงด้วยวิธีไหนพระคัมภีร์ก็บอกเราต่อไปนะครับเอาละครับเราเห็นพระคัมภีร์แล้วครับแล้วคุณก็สามารถรู้แล้วพระคัมภีร์กำลังเตือนอะไรคุณครับวันนี้ผมจึงอยากจะทำอย่างนี้ครับว่า เรามาทำตามรูปภาพนี้ดีกว่านะรูปภาพนี้ของพระเจ้านะครับพี่น้องเราใน แฮปปี้ร็อก นะครับทำให้เราใส่หมวกนะครับเราถือธงด้วยนะ ทำตามเขาดีไหมนะครับทำตามเขาเอาน้ำนะครับเอาละครับนี่คือตัวอย่างที่บอกเราว่าเราทำตามนะเราทำตามแต่ว่าความหมายของมันคืออะไรครับมันไม่ใช่แค่การใส่หมวกการสะพาย อะไรสักอย่างให้เหมือนใช่ไหมครับแล้วก็ธงล้มนะครับ นะครับหรือถือธงตามแต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราจะต้องดูแลฝูงแกะครับ พระเจ้าพระเจ้าวันนี้มาถึงคุณกับผมครับว่า ดูแลฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางพวกท่านนะครับ บางทีวันนี้คุณมักจะคิดใช่ไหมครับว่าไอ้ผมเองไม่ใช่ผู้เลี้ยงนะเราคิดถึงผู้เลี้ยงคือใครครับคือพระเจ้านะครับแน่นอนพระเจ้านะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันครับ ผมรู้ในพระคัมภีร์บอกงี้นะครับว่าแกะก็จะฟังเสียงนะครับแกะจะฟังเสียงผู้เลี้ยงนะครับ แล้วก็วันนี้ในเมื่อคุณฟังเสียงผมอยู่นะครับ ดังนั้นคุณเป็นแกะของผมและผมจะเลี้ยงคุณด้วยวิธีไหนครับ เพราะว่าพระคัมภีร์สอนอย่างนี้ครับที่ต้องยกตัวอย่างนี้เพราะว่าพระคัมภีร์สอนอย่างนี้ครับว่าพระคัมภีร์บอกว่า จงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้านะครับ เอาละครับแล้วเรามาดูวิธีครับวิธีเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้าคืออะไรครับ เลี้ยงด้วยการเอาใจใส่ดูแลนะวงเล็บไว้ให้นะครับเอาใจใส่ดูแลไม่ใช่ฝืนใจนะครับให้เต็มใจนะครับตามพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่ด้วยใจโลภนะครับแต่ด้วยใจกระตือรือร้นนะครับและไม่เหมือนคนที่มีอำนาจนะครับ แต่ว่าให้เป็นไงครับ ให้เป็นแบบอย่างเดี๋ยวกันนะครับ ให้เป็นแบบอย่างนะครับแล้วก็ เมื่อผู้เลี้ยงที่เสด็จมาปรากฏคุณก็จะได้รับรางวัลครับเอาละครับวันนี้พระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับว่าพระเจ้ากำลังเลี้ยงดูคุณพระเจ้ากำลังให้คุณเลี้ยงดูครับไม่ใช่พระเจ้าเลี้ยงดูคุณอยู่แล้วครับ แล้วก็พระเจ้าให้คุณเป็นตัวอย่างครับ และผมก็อยากจะเป็นตัวอย่างกับคุณครับว่าวันนี้พระเจ้าอาจจะใช้คุณดูแลแกะ ฝูงเล็กๆนะครับมีแกะอยู่ไม่กี่ตัวครับที่คุณอาจจะดูแลนะครับหรือว่ามันมีฝูงใหญ่เลยครับที่คุณจะต้องเลือกเข้าไปช่วยดูแลครับ และพระเจ้าจะใช้คุณครับที่จะเป็นคนที่ช่วยดูแลฝูงแกะของพระเจ้าครับ ครับผมพระคัมภีร์มาถึงเวลานี้แล้วครับที่กำลังจะบอกคุณว่า เรามีหน้าที่ดูแลฝูงแกะของพระเจ้าครับ และบางทีพระเจ้าก็ใช้คุณดูแลแกะตัวเดียวก็ได้ครับตัวเล็กๆครับ ผมเห็นตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนดีมากครับก็คือว่าพระเจ้าให้เรามีพี่น้อง ที่ชื่อเชอรี่นะครับ พระเจ้าก็ให้เชอรี่มาเพื่อที่จะดูแลเชอนะครับ และเชอก็ดูแลเชอรินนะครับ พระเจ้าก็ให้เราเชอรี่เชอรี่เชอรี่นะครับดูแลเชอรี่ซึ่งกันและกันครับและบางทีเชอรินยังเป็นเด็กอยู่ก็ต้องการการดูแลมากนะครับเขาเป็นเด็กเล็กเลยนะครับ แล้วพระเจ้าก็ให้เชอช่วยดูแลเชอรินนะครับให้เชอรี่ช่วยดูแลเชอครับให้ใครดีครับมาช่วยดูแลเชอรี่ให้เชอรี่ใหญ่มาดูแลเชอรี่เล็กครับแล้วก็ให้ ต่อไปเป็นขั้นตอนครับพระเจ้าก็ให้เราดูแลซึ่งกันและกันและพระเจ้าบอกว่าให้ทำด้วยความเต็มใจ ให้ทำด้วยความกระตือรือร้นนะครับสิ่งที่ไม่ให้ทำก็คือไม่ให้ฝืนใจนะครับไม่ให้โลภในทรัพย์สิ่งของนะครับไม่ให้ทำเหมือนผู้มีอำนาจบาตรใหญ่ข่มขี่ผู้อยู่ใต้ดูแล วันนี้คุณทำตามสิ่งนั้นได้ไหมครับ พระวจนะพระเจ้ากำลังบอกเราว่าจงดูแลฝูงแกะของพระเจ้า และเหมือนกันครับ วันนี้ถ้าคุณเองอาจจะรู้สึกฉันก็มีคนดูแลมาเยอะแล้วนะ ชีวิตของฉันน่ะ ฉันก็เคยตามผู้เลี้ยงมาหลายคนแล้ว พระเจ้ากำลังให้คุณมาให้ผมดูแลพวกคุณครับ ด้วยการที่คุณฟังเสียงพระเจ้าผ่านพระวจนะของพระองค์ และผมกำลังดูแลคุณด้วยตัวอย่างให้คุณเห็นครับว่าทุกวันผมจะมาพูดกับคุณถึงพระวจนะพระเจ้าครับ แล้วก็คุณมีทุกข์สุขอย่างไรแบ่งปันมาสิครับ ผมจะอธิษฐานเผื่อคุณครับ จะใช้เวลาด้วยกัน หรือพระเจ้าอาจจะให้คุณได้ใช้เวลาได้เห็นตัวอย่างที่ดี แล้วก็นำไปทำต่อนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งที่พระเจ้าพระผู้เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่เสด็จมานะครับ พวกเราจะได้รับมงกุฎศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันร่วงโรยครับ ให้เรารอรับสิ่งนั้นจากพระเจ้าด้วยกัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่พระเจ้าให้เราได้เลี้ยงดูฝูงแกะของพระองค์ ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการอยู่ในฝูงแกะของพระองค์ และให้วันที่พระองค์เสด็จมานั้นเราจะได้รับรางวัลร่วมกันกับพี่น้องของเรา ขอพระเจ้าใช้เราทุกคนในแต่ละงานที่เราถนัด แล้วก็รวมถึงงานที่บางทีเราอาจจะไม่ถนัดด้วย พระองค์เจ้าข้าใช้เราให้ความสามารถเรามากขึ้นในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ด้วยกัน เราจึงอธิษฐานเพื่อพี่น้องของเราทุกคนที่จะมีใจในการเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านและเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ